13 คะแนนอันดับ 3 ครับ ดรุณาราช
อย่าขึ้นแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกทีครับในวันอาทิตย์ที่
ลืมนะครับ ให้เสียงกัน สั่ง
4 แบบนี้ครับ
โย สั่งตะโกนเลยฮอน
คู่แรกของวันนี้ครับ
สามคนสั่งเลยดังๆกระตุ้นเพื่อนเชียร์กระตุ้นได้เลย
สองทีมใหญ่ครับ มาเจอกันนี่ครับ
เป็นกลางช่วยกันโอเคนะ
ในภาพ
ผ่านมา7 นัดแล้วมึง
สวนกุหลาบวิทยาลัยครับรุ่นอายุไม่เกิน16
นิ่งแล้ว
ปีครับ ฟุตบอลนี่ครับเป็นฝั่งของดรุณาราชบุรีครับ หน้าเก็บแล้วโดนบังแล้วครับไม่ฟาวครับลูกนี้โกศินทร์แล้วโดนจิ้มแย่งบอลมาอ้าวบอลของดรุณาต้องระวังลูกนี้ ดีดมาขวาเก็บได้ครับ พงศกรไปที่การพงศ์ด้านขวาได้ปาดเข้ามาเลยไปดึงตัวไกลจับได้แล้วยิงลูกนี้โอ้ยปลายมือโอ้เซฟได้ไงครับลูกนี้ผู้สาวตู้ที่ราชบุรีครับ มาต่อ ทางซ้าย ย้อนขึ้นมาก่อนครับดรุณา ตั้งกันใหม่ที่พระพล กำแพงชิดๆกันเลยครับ วิ่งข้ามมาแล้วเต้นตันให้แล้วปั่นลูกนี้บอลแรงไปหน่อยครับ แล้วลูกนี้ยังไง เอาปั๊มมาได้ครับการตะพลแล้วเปิดไว้คนเดียวมองโอ้ยแต่ไม่ได้ครับ จังหวะได้ขึ้นคนเดียวแล้วครับของมงคลทรครับ โอ้ตรงนี้น่าจะได้ครับ สะบัดให้ไม่เข้าเกาะมาลูกนี้ดูอีกทีครับกันครับ ปีคิกคามหลอกแล้วปั่นลูกนี้โอ้ยชนเสาแล้วมาโดน ผู้เสาตูได้เอาหลังหูยัง ไม่ได้ครับดาวนาราชบุรีจังหวะปั่นของทางด้านวงสะท้อนครับ ผู้เจ้าตัวเสียได้แล้วเมื่อสักครู่ พาเนื้อแพงไปเรียบร้อยแล้ว ดูจังหวะพับช้าอีกทีครับ ยังได้เตะมุมครับลูกนี้ของดาวนา มันจะเข้าเหลี่ยมทางขวาซะมากกว่าเนี่ยครับคุณจะพบปล่อยให้ชานนท์แล้วครับ ดูว่าจะเลือกยิงเองเลยหรือเปล่าครับ ผู้สินให้สัญญาแล้วครับ จานนท์ปั่นเองเลย บอลข้ามขาออกไปครับ ยังครับยัง ทุ่มขึ้นมาที่ชานนท์ชานนท์ยังไม่เปิดแล้วเข้าซ้ายแล้วเปิดมาเอาแล้วธีรเทพจะเจอเอาโอ้ยตัวประกอบไปไหนครับลูกนี้ พลาดเลยครับโอ้แล้วธีรเทพโอ้นี่ครับ ไม่มีธงรับหน้าด้วยโอ้สบะโอ้ลูกนี้ยิง โอ้ลูกนี้ ง่ายๆเลยครับ1-0ครับเอาแล้วครับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ จากจังหวะยิงนี่น้อยกว่าครับแต่ได้ประตูจนได้ครับ โอ้ลูกนี้1-0ครับโอ้เพิ่งเตือนไปแล้วแท้ครับว่าต้องระวังครับ โอ้ ขออนุญาตใช้วลีเดิมกับคนนี้นะครับเบื่อที่จะเรียกชื่อเขาแล้วครับธีรเทพรัฐาพลครับ ยิงอีกแล้วครับ1-0ครับสวนกุหลาบวิทยาลัยนำทางด้าน
ประตูแรกครับ
ดรุณาราชบุรีครับ
สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
หนึ่งเอง แล้วลูกนี้ ราชพลยังได้อยู่แล้วไปเข้าข้างหลังฟาวครับศักดิ์สิทธิ์โดนบอลไม่ชัดยังไงก็ หลบฟาวยากแล้วครับ ลูกนี้น่าจะเป็นจังหวะ action สุดท้ายของครึ่งเวลาแรกแล้วครับ วิ่งข้ามแล้วไหลราชพลปั้นโอ้โห โอ้ลูกนี้ครับเหลือลายเลยครับสูตรติดจนได้ครับดารุณา แล้วเป็น หมายเลข11ครับ แล้วโบสิน ดอกให้ใบเหลืองคนทำประตูครับ ไม่รู้ว่าไป เยาะเย้ยล้อเลียนอะไรหรือเปล่าแต่โดนใบเหลืองไหมครับทางด้านณัชพล ณัชพล คุณเท้าเทียมครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกครับ
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เสมอกันอยู่1-1 ครับ
โรงเรียนดรุณาราชบุรี1ครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย 1ครับผู้ทำประตูแรกครับให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับผู้เล่นหมายเลข 7 ธีรเทพ
คนทำประตูฝั่งของ ดรุณาเป็นทางด้าน ณัชพลคุณเท้าเทียมแล้วฝั่งของสวนกุหลาบเป็นทางด้านธีรเทพรัฐาพลครับ
ผู้ทำประตูแรกครับให้
แล้วเอาอภิวัตได้อย่างยาวไปอีกครับ สกัดขึ้นมาเอาแล้วข้างหน้ามีธีรเทพแปะคืนแล้วให้ไปพื้นที่ว่าโอ้โหเป็นถุงครับไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับมาบอลทางซ้ายธีรเทพลากลุยมาแล้ว ได้ยิงโอ้ ย2-1ครับยศกร โอ้ลูกนี้เกมสวนของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับทำได้ครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1ครับ คนยิงเป็นทางด้านยศกรครับดูภาพช้าอีกทีโอ้จังหวะให้มาได้สวยครับ เลี้ยงลายไม่ล้ำหน้าแล้วธีรเทพลุยมาลูกนี้ แล้วไปเองครับใช้ความใหญ่จะเบียดสู้กับ ณัฐพลแล้วเรื่องราวนี้เจ้าตัวเลือกให้ครับแล้วแปร แล้ว <laughs> ดูภาพช้าอีกทีครับ เดี๋ยว โอ้โหผ่านขาผ่านหน้าประนัดมาแล้ว
ครับผู้ทำประตูที่ 2 ครับให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับหมายเลข 7 ยศกรดงศรีแก้ว
โอ้แล้วมันลอดขาโอ้เซฟยากครับ ยศกรครับแล้ววิ่งมา กอดดีใจกันเลยครับ ราชบุรีครับ เปิดเข้ามาอย่างมงได้ครับนิติกรข้างหน้าเป็นธีรเทพจะแตะไม่ผ่านเปิดไปอีกที แล้วเอามาเข้าทางแล้วยิงเอาเข้าตัวของดารุณาโอ้ยเอาจนได้ครับ2-2ครับ โอ้แล้วคนยิงเป็นนะหมายเลข18ครับดารุณาราชบุรีไม่ยอมครับวัยรุ่นโครเอเชียครับโอ้จังหวะบอลข้ามหัวมาแล้วได้ยิงจ่อๆแบบนี้ไม่เหลือครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ เปิดมาแล้ว เนี่ยครับธีรเวชมงสะบัดไม่ไปครับแล้วบอลมาตกตรงหน้าแล้วเลือกยิงเสาแรกตรงนี้โอ้โห โอ้ติดเซฟเลยครับ ดูอีกทีครับมุมภาพไปใกล้โอ้มาโอ้เราพักอกนิ่งๆแบบนี้โอ้โห หมดสิทธิ์ครับสวนกุหลาบ เอาจนได้ครับ9 คนของดรุณาราชบุรีแล้วเหมือนจะหวังชนะเลยครับ คนยิงเป็นทางด้านหมายเลข18นะครับธีรพัฒน์ กำจรเกียรติกุลครับ มาผู้รักษาประตูขึ้นมาเปิดลูกนี้ขวาติดมือแล้ว ออกบอลไวแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ เสมอกันไป
ก็ผลการแข่งขันในครึ่งหลังครับ
2-2ครับดรุณาราชบุรีกับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
ดรุณาราชบุรี2ครับสวนกุหลาบวิทยาลัย2ครับ
คนทำประตูแบ่งแต้มให้ทางด้านของ นี่ครับ คน ยิงประตูตีเสมอให้ทางด้านดรุณาราชบุรีครับโอ้โหแล้ว
ครับสำหรับดรุณาราชบุรีนะครับจะทำการแข่งขันอีกหนึ่งครั้งนะครับในฤดูหน้านะครับพบกับการท่าเรือ
super sub เลยครับ พาให้ทีมไม่ แพ้ครับหมายเลข 18 ธีรพัฒน์
FC ครับ
กำจรเกียรติคุณครับ